นะครับเสียดเอ็มเฮานี่แหละครับ
โอ้ย มื้อนี้ข่อยมาป่นแล้วเด้อมื้อนี้
<laughs> เสดากากว่าบัดเดปนครับโอ้เอฟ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 โอ้ โอ้ โอ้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 ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วครับตองกาย
ปลามันมักกล้อง
โอ้บานมากองเว้ย ต่อท่าเว้ย เอออยู่ใส่อีกมาดู สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องกองปราบปลาทั้ง YouTube ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเด้อ ผมจอมยุทธเสียวลงเป่า ดำเนินรายการ อ้าวมาในมื้อนี้สิพามาเบิงพามากินข้าวปลาครับผม นี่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 อ่าเสียเด็กเสียต้นเสียต้นครับอ่าเสียต้น เออ เบื้องนั้นเสียแดงๆนะผมเป็นผู้ใดพ่อใหญ่แว่น เออพ่อใหญ่แว่นว่าป่าบ่มีว่าซั่นแต่หางมาจ่องก่อนหมู่เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้มวนครับจังน้อยได้มวนนี่นี่ประสงค์ประสงค์ฝากหาบักแซมนะครับ แซมเด้อแซมเด้อพ่อใหญ่สงถามหาอยู่ เฝ้าจีดยางเฝ้ามาหว่านแหเด้อ
มึงเฝ้ากีดตัดทิมไปรถ
เออว่ายังเหลือมถามหาอยู่นี่
เนี่ยไม่ได้กีดโดน
เดี๋ยวจังน้อยพาไปเบิ่งครับ ครับผมณตอนนี้คือบ้านหนองไชยวานครับตำบลบึงงามอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ป่าธรรมชาติครับติดลำน้ำซี่ รวมทั้งหมดทั้งสิ้นกะยี่สิบสองคนครับอ้าวปลาเต้นสิเข้าเรือผมแล้วครับตอนนี้เออปลาสิเข้าเรือผมแล้ว อ่า ยี่สิบสองคนครับผม แชนแชนเอาแชนแชนมานี่ ถามมาเบิ่งกันว่าจะเป็นยังไง ฝากติดตามน้ำเด้อครับเด้อกองปราบปลาทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook ขอบคุณครับมาไปเบิ่ง พร้อมกันเนาะเอาหนึ่งสองสามไป เออ เอาครับ
มันหมานมันหมาน
ผู้ละสามผืนกับว่านโลด
พุ่นฟ้าเต้นอยู่พุ่น แต่สิมาอยู่หมองพี่เลย
ว่านโลด
พุ่นนั่น
นั่นเต้นแล้วเต้นแล้ว
เห็นมอมันเต้นใส่คนแล้วนั่น
เออ
อ้าวเขาเฮียเจ้าแล้วน่ะเห็นบ่
โอ้หุ่นเตี้ยนอยู่หุ่น
เชื่อเดี๋ยวมันจะขึ้นจังไหน ลูกคุณ
โอ้ เออเอออันยกเอ้ยโอ้ยวันนี้กระเสียม คากหลายครับ เอ้ยโอ้ แต่แว่นเอาพื้นนี้ขึ้นมาหนึ่ง เอาขึ้นมาอีกพื้นหนึ่งนั่น
ไปแล้วผุนตำไปผุน
ครับ อันนี้จักเส้นกับปะ
สองหานี่
อันนี้สองหาครับอันนี้กับปลาแว่นเท่านี่แหละครับ เอ
นี่สองหาบ่ถือ
อโอ้
แหบ่ออก
โอ้โห
แหบ่ออกว่ะ
เหี้ยเราบ่แตก ปลาเรางามเลยครับ คุณนะ
ขาสามเส้นตัวนี้
อันนี้สามเส้น
นี่สามเส้น
โอ้โห
ปวดปวดปวด
ละ <laughs> ไปไป อุ้ยเอาขึ้นมา เพิ่งพญากระเสียม อีกรอบหนึ่งครับอุ้ยมาครับโอ้ย แก้วของเราอีดีว่ะ ว่ากระเสียม <laughs> เสียนเอ็ม เจ้าบ้านครับ โอ้ แฉสิบสามศอก ออกแปด <laughs> อ่ะ โอ้โห เออปลาตัวงามเว้ย เอาบางเงี้ยเหลี่ยมครับเอาบางเงี้ยเหลี่ยมโอ้ โอ้ โอ้ เส้นเหลี่ยมครับเส้นเหลี่ยมศิลภูมิมีปลานางวะ มีปลานางพร้อมครับบ้านนี้เอาละ ได้เรื่องแล้วบ้านนี้ อ้าวจักขึ้นมาจักเส้น
สองหา
อือเอาต้อมแล้วครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ มีเด้ออย่าอายคนเด้อ
อ่าเห็นมีเด้อใหญ่คนเด้อท่าน เออเสียละเสียละโอ้ยถือตะจอมพ่อว่าถือ มาแหพื้นนี่หมันตะจอมครับแต่พ่อว่าหมัน นั่นไปเบิ่งพญาเสียมนั่นไปเบิ่งพญากระเสียม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ สิท่านบ่ผมท่านบ่ท่านบ่ ท่านบ่ ย้อนเสียงย้อนเสียงย้อนเสียง โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เอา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  เอา โอ้ยเออ เอาละรุ่นนี้ก็เอาละ เอา เพื่อนครับของป๋าสัน จิบ่เขาพ่อบ่เหรอ ป๋าสันเท่านี้ครับ สันป๋าสันเสรภูมินี่ล่ะ ว้า ว้า
มีอยู่
สิบ
บ่ปานใด
อืมว่าปานใดมีมีมี
มันบ่ทันมา
หัวหน้าวดยกขึ้นมาดูหัวหน้า โอ้โหย
พูดถือกระถืออยู่เด้อ
อะไรเนี่ย มา หาหัวหน้าเฮา
จังเนาะ
อืม
ฝุ่นบ่
อืม
ติดถุน
ฮะ
ติดถุน
ติดทุน อืม เข้าได้ปลาคอครับ <coughs> ปลาข้อปลาข้อ เอามา มากำลังห้าว โอ้ยวันป่าใหญ่